สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับที่รักเราชมช่างอุดครับผม พบกับช่างอุดปัญหาเมื่อนี้อยู่ใน การแก้ปัญหาของสกูปปี้ไอนะครับผม เป็นงานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผมสำหรับเพื่อนช่างหรือผู้ที่สนใจ นะครับ งานด้านเชื่อมหรือเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สิ่งที่ช่างอุดเฮ็ดนี่ มันบ่ถูกต้องนะครับเสมอไปนะครับ แต่ก็ให้เบิ่งเพื่อรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ตรงนี้เป็นหูขาตั้งนะครับ ขาตั้ง ขาพัก ขาตั้งคู่นะครับ ของ รถสายพานนะครับ ตระกูลสกูปปี้นะครับผมสกูปปี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งล็อกไว้อยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไว้เกี่ยวสปริงนะครับผม ขาตั้งมันก็อยู่ในแหละประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนนี้มันหายไปนะครับ ตรงที่มันหายไปตรงนี้มันจะมีบูทเหล็กอยู่ด้วยครับเด้อ สำหรับเพื่อนช่างหรือว่าผู้ใดอยากไปเฮ็ดอาจจะไปเชื่อมตันเลยบ่ได้ มันจะมีบูทเหล็กข้างในนะครับรูขนาด10มิลนะครับ แกนตัวนี้มัน10มิลนะครับผม แกนตัวนี้มัน10มิลนะครับเราก็หาบูทเหล็กที่มัน ความโตประมาณ16มิลนะครับผมให้ได้ประมาณ16มิลมาวางพอดีเลยนะครับ ตัดเหล็กเหล็กหยังก็ได้ครับเอามาวาง จากนั้นก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมรอบปั๊บนะครับ ยามมันบ่อยู่กับเชื่อมหนาๆนะครับแล้วแต่อยากได้หนาหน่อยหนาหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขนะครับ ก็คือ สำคัญต้องมีบูทเหล็กด้วยนะครับ จะให้ดีก็จะเป็นบูท เหล็กหล่อนะครับ มันจะ ทนน้ำนะครับ เพราะว่าส่วนนี้มันถึงน้ำแน่ สนิมกินแน่นะครับ ถ้าห่อบูทเหล็กนะครับ มันโอกาสมันจะติดต่อไปมันก็มีนะครับ ผู้ใดอยากดีได้ทนกับบูทสแตนเลสก็แจ๋วเลยแหละครับผมเอามา เชื่อมรัดไว้บ่ต้องเอาออกนะครับ เชื่อมเสร็จเราปล่อยคาไว้เลยนะครับผม เชื่อมเสร็จเราปล่อยคาไว้ มันเย็นก็จังเอาตัวนี้มาลองนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนช่างนะครับ สำหรับผู้ที่รู้แล้วนะครับก็บ่ว่ากันผู้ยังบ่รู้ก็ นี่แหละครับ มันต้องมีบูทเหล็กเนาะ ครับหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ทดลองนะครับเอาตัวนี้สอดเข้าเบิ่ง ตอนเชื่อมบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับผม นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีน็อตล็อกนะครับ น็อตคันปิดไว้นะครับ ส่วนนี้อยากให้มันสวยมันหยังก็ทำความสะอาดเจียแต่งเอานะครับ ครับมันต้องมีบูทเนาะ ครับ เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หูขาตั้งคู่ของสกูปปี้ไอนะครับผม ท่านได้เจียแต่งนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนั้นนะครับ เป็นแนวทางครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ